สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูก็จะมาทำเนื้อหาต่อให้นะคะ หลังจากที่ไม่สบายนานมากเลยนะคะ เป็นทั้งโควิดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ต่อเนื่องกันเลยนะคะ ต้องขออภัยมากๆ เอ่อ วันนี้นะคะจะเริ่มต้นด้วยนะคะ หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นไวยากรณ์เอซอนะคะ ไวยากรณ์เอซอนี้สังเกตว่าข้างหน้าจะมีมยองมยองตรงนี้อยู่มยองนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณครูไม่ได้บอกนะคะ ยังไม่ได้บอกว่ามยองคืออะไรนะคะ ก็ดูตรงนี้นะคะ นี่ชื่อเต็มของเขานะคะ มยองก็คือมยองซาหรือคำนามนั่นเองนะคะ คำนามก็จะมีชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ แล้วก็จะมีธงซาด้วยนะคะ ธงซาตัวย่อก็จะเป็นธงเฉยๆนะคะ แล้วก็จะมีฮยองยงซาก็คือฮยองเฉยๆนะคะ ซึ่งธงซากับฮยองยงซาเนี่ย คนเกาหลีเขาจะเรียกว่าเป็นคำกริยาทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าเป็นกริยาที่ถ้าธงซาเนี่ยจะเป็นกริยากลุ่มเคลื่อนไหวนะคะ เคลื่อนที่นั่นเองนะคะ เคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่ การกระทำนะคะ การดำเนินการนะคะ อะไรต่างๆนะคะ ปฏิบัตินะคะ ทำอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย action นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ คำเดียวนะคะ ปฏิบัติ ส่วนฮยองยงซาเนี่ยเป็นคำกริยากลุ่ม กลุ่มความรู้สึก กลุ่มบอกสภาพนะคะ กลุ่มลักษณะมันเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึก รู้สึกร้อน รู้สึกเย็น รู้สึกหนาว อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นพวกคำกริยากลุ่มความรู้สึกเนาะ ทีนี้เอซอตรงนี้นะคะ เป็นไวยากรณ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้ตามหลังมยองซานั่นเองนะคะ เรามาดูตรงนี้ เอซอเนี่ยใช้ยังไงนะคะ แสดงว่าเอซอเนี้ยข้างหน้าเอซอจะต้องเป็นมยองซาเป็นคำนาม ซึ่งคำนามในที่นี้คุณครูบอกว่าไวยากรณ์นี้ใช้ชี้สถานที่นะคะ สถานที่ที่แสดงถึงการกระทำอะไรในสถานที่นั้นๆ นั่นเองค่ะ ไวยากรณ์ชี้แสดงสถานที่ที่เรากระทำอะไรในที่นั้นๆ นั่นเองนะคะ อย่างเช่นเราเรียนที่ไหนนะคะ เรากินข้าวที่ไหน เราไปช้อปปิ้งที่ไหน เราไปซื้อผลไม้ที่ไหนนั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ ก็คือคำเมยองซานะคะ หรือคำนามเนี่ยค่ะ พยางค์สุดท้ายมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดเราเติมเอซอได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องสถานที่ชื่อสถานที่ไปกันแล้วนะคะ ก็จะมีชื่อสถานที่จิมจิลบัง มียงชิล ฮักโก แล้วก็มาถึ เราใส่เอซอได้เลยค่ะนะคะ ใส่เอซอได้เลย แล้วทีนี้ คุณครูบอกว่าไวยากรณ์เนี้ยเราชี้นะคะว่าเราทำอะไรในที่นั้นๆนั่นเอง ดังนั้นปกติจิมจิลบังเราทำอะไร จิมจิลบังเอซอนะคะ เราก็สามารถเอาคำ active หรือว่าไวยากรณ์ต่างๆนะคะ ที่เอามารวมกับคำกริยาหรือ action นะคะ ที่เรากระทำในที่นั้นๆได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นในจิมจิลบังปกติแล้วคนน่าจะไปซาวน่าไป 샤워 นะคะ ไปอาบน้ำเนาะ 미용실ก็ไปตัดผม โรงเรียนก็ไปเรียนหนังสือนะคะ มาถือก็ไปซื้อผลไม้เนาะอ่ะนั่นเอง ดังนั้นคำศัพท์เหล่านี้นะคะ เราก็สามารถแปลงเป็นคำกริยาได้นั่นเองนะคะ กริยา action อาบน้ำก็คือ 샤워하다 นะคะ 샤워해요 หรือไปพบเพื่อนก็ได้นะ 친구를 만나요 เห็นไหมนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ มาเติมตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ทีนี้ร้านตัดผมเราทำอะไร 머리 머리를 잘 잘라요 นะคะ 자르다 어 학교에서 한국어를 공부해요 นะคะ 마트에서 과일을 사요 เห็นไหมคะนั่นเองอันนี้ก็คือเราทำอะไรอยู่ในสถานที่นั้นๆนั่นเองค่ะ อย่างตรงนี้ คุณครูจะถามว่าเวลาคนที่เขาถามว่าทำอะไรอยู่ที่นั้นๆเนี่ยเขาจะถามว่าโมเฮโยนะคะ 미용실에서 뭐 해요 미용실에서 머리를 잘라요 นะคะอันนี้คุณครูผันให้นะคะอ๋อ 머리를 파마해요 ก็คือดัดผม 머리를 염색해요 การดัดทำสีผมนะคะ 머리를 감아요 ก็คือสระผม 머리를 드라이 드라이 해요 ก็ไปเป่าผมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานไม่ยากนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตรงนี้มีคากับนาคุยกัน นานะคะ ตอบ แล้วก็คาถามนะคะ ดูซิว่าเขาถามกันยังไง 마트에서 옷을 사요 นะคะ 사요 ซื้อเสื้อผ้าที่มาร์ทเหรอ 아니요 백화점에서 옷을 사요 เห็นไหมคะ อันนี้ใส่ทั้งที่ไหน อะไร แล้วก็ทำอะไรนั่นเองนะคะทำอะไรที่ไหนอ่านั่นเองนะคะทำอะไรที่ไหน แล้วก็อะไรนั่นเองนะคะ แล้วตรงนี้เราละในในฐานที่ว่าประธานเป็นผู้พูดก็ละไว้นะคะ กรณีที่ผู้พูดกับผู้ฟังนะคะ คุยกันนะคะ ต่อไปตรงนี้คากับนาคุยกันอีกแล้วนะคะ 민수 씨는 뭐 해요 คุณมินซูทำอะไรคะ 편의점에서 일해요 ก็คือว่าที่ร้านสะดวกซื้อทำงานนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย 이링 씨는 카페에서 친구를 만나요 ก็คือว่าไปพบเพื่อน พบเพื่อนที่ร้านกาแฟนะคะ ใครล่ะ อีริงนั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้เรากลับมาดูที่หนังสือเรียนนะคะ หน้านี้เนาะ หน้า หกสิบแปด ของเรา อ่ะ สี่สิบเจ็ด นะคะ ขอโทษ หน้า สี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อหานะคะ ที่การคุยกันระหว่างคากับนา คาเนี่ยถามว่า 이링 씨는 뭐 해요 นะคะ นาตอบว่า 카페에서 차를 마셔요 ก็คือว่าที่ร้านกาแฟดื่มชาอยู่นะคะ ชาถูกดื่มอยู่นั่นเองเห็นไหมคะ ดังนั้นอันนี้เป็นคนสองคนคุยกัน คุยกันถึงคุณอีริงนั่นเองค่ะนะคะ ต่อไป 잠시드 씨는 극장에서 영화를 봐요 อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ คุณจำชีดือดูหนังอยู่ที่โรงหนังนั่นเองค่ะ ดังนั้นสรุปไวยากรณ์นี้ก็คือว่าชื่อสถานที่จะอยู่ข้างหน้า เอซอ แล้วก็ข้างหลัง เอซอ เนี่ยก็จะเป็นคำกริยาที่ทำอะไรนะคะ อยู่ในสถานที่ที่กล่าวไว้ข้างหน้านั่นเองนะคะ ไม่ยากนะคะ ดังนั้นทีนี้มาดูข้อหนึ่ง 어디에서นะคะ 어디에 가요 เห็นไหมคะ จากบทที่แล้วเราเรียน 에 가다 오다 있다 없다 다니다 นะคะ บทนี้เราเรียน 에서นะคะ ไม่ต้องงงนะคะ ตรงนี้ก็คือว่า 에 가요 에 와요 에 있어요 에 없어요 에 다녀요 นี่คือ ห้าคำเหล่านี้ที่เป็น action หรือว่าเป็นคำคุณศัพท์ข้างหลังเท่านั้นที่ใช้กับ 에 ที่เป็นตัวแสดงสถานที่นะคะ เดี๋ยวคุณครูรื้อให้นะคะ 에 ตรงนี้นะคะ 가다 แล้วก็ 오다 แล้วก็ 있다 แล้วก็ 없다 แล้วก็ 다니다 ทานิดะเป็นคำกริยานะคะ ข้างหลังเป็นคำคุณศัพท์นะคะ สองคำ 있다 없다 ดังนั้น ห้าคำนี้เท่านั้นนะคะ ที่เอ่อบอกถึงการไป การอยู่ การมา การไปกลับอะไรเงี้ย ถึงสถานที่ไหนโดยใช้ตัวชี้คือ 에 เราจะไม่ใช้ 에서นะคะ อันนี้ให้ mark ไว้เลยนะคะ อันนี้ให้ mark จำไว้เลย เพราะว่าสำคัญมากนะคะ อันนี้จะทำให้นักเรียนงงอยู่บ่อยๆ นั่นเองนะ ทีนี้นอกเหนือจากคำห้าคำนี้ค่ะ ใส่ 에서หมดเลยเพื่อชี้สถานที่ค่ะ 거기에서 뭐 해요 เห็นไหมคะ เขาเลยถามว่าที่นั่นทำอะไรนะคะ 이야기해 보세요 เห็นไหม ตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ดู เจซึนชีนะคะ เจซึนชี 어디에 가요 서점에 가요 เห็นไหมคะ 거기에서 뭐 해요? 서점에서 책을 사요 นั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงนี้ น้องๆก็หลังจากดูคลิปคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ทำลงใต้คลิปเลยค่ะ ทำเป็นคานาคานาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปเช็คให้นะคะ แต่คุณครูคิดว่าไม่เช็คน้องๆน่าจะเข้าใจดีนะคะ เพราะมันไม่ยากนะคะ ดังนั้นเขาก็จะใบ้คำข้อหนึ่งก็คือ 백화점 ทำอะไรใน 백화점 ก็ 쇼핑하다 เปลี่ยนจาก 하다 เป็น 아요 어요 해요 ซะนะคะ แล้วก็ 백화점 ตรงนี้จะเอา A หรือเอา A ซอดีนะคะ คิดดีๆนะคะ 노래방 노래를 하다 นะคะ 노래를 ทำยังไงนะคะอ๋อ 우체국 นะคะ ทำอะไร 편지를 보내다 นะคะ เปลี่ยนให้เป็นประโยคพูดออกมาให้ได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการสนทนานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเรารู้จักเรียงคำในประโยคเป็น เรารู้จักคำชี้นะคะ เราแม่นยำ เราก็จะสื่อสารกับคนเกาหลีได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ไม่ได้แบบว่ามั่วๆเหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ เมื่อก่อนเรายัง อาศัยการฟัง อาศัยการดูแบบจับพลัดจับผลูอะไรอย่างนี้นะคะ มาถึงตรงนี้น้องๆเรียนแล้วนะคะ ก็ลองแต่งประโยคเป็นค่าหน้าค่าหน้านะคะ ส่งใต้คลิปนะคะ ทีนี้ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะคะ ก็คือข้อสองตรงนี้เขาถามว่า 여러분은 오늘 어디에 가요 อ่าวันนี้น้องๆดูคลิปคุณครู น้องๆไปไหนมานะคะ จะไปไหนก็ได้หรือไปไหนนะคะ ถามทั่วไปนะคะ 거기에서 뭐 해요 ทำอะไรที่นั่นนะคะ 이야기해보세요 ก็เขียนมาหนึ่งประโยคนะคะ บวกเพิ่มเข้าไปในข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนี้นั่นเองนะคะ จบแล้วหน้า สี่สิบเจ็ด วันนี้ต้องขออภัยเสียงคุณครูไม่มาจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะมา ทำคลิปนะคะ มาทากิวะทึกกิให้นะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ